สวัสดีทุกคนครับ
ดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมแล้วก็น้องนนท์นะครับ วันนี้น้องมิกไม่ว่างนะครับ ผมช่วยพ่อขายของนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะครับจะมากินหมูกรอบนะครับ ผมหลังจากคลิปนั้นนะครับ เรากินกับส้มตำนะครับ ผมวันนี้ก็เลยกินกับ น้ำจิ้มแจ่วครับ ผม
จัดอีกรอบ
วันนี้เราจัดหมูสามชั้น วันนี้ทำเองครับ ผมเห็นไหมครับน่ากินไหม
ไอ้ทีนี้หน้าน้องก็จะกลมริ้วเลยนะ
<laughs> ไม่ต้องกลัว นี่หมูกรอบทำเองครับทุกคนดูสีสัน
สีสวยมากเลยอ่ะ
ทอดมาใหม่ๆร้อนๆนะครับ
ชุ่มฉ่ำ
ผมวันนี้กินกับ น้ำจิ้มแจ่วมีผักด้วย วันนี้มีแตงกวา
แล้วก็แตง
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับทุกคน
ค่อนข้างเหนียว
เดี๋ยวชิมกันชิมหนังก่อนว่ากรอบจริงหรือเปล่า
โอ้โห
อือหื อ
ขอกันไกลหน่อย
กรอบสะท้านสะเทือนแผ่นดิน
กรอบล่าม กรึบเลยอะ
อืม
เสียงลั่นมากเลย
กรอบสะท้านสะเทือน ถึงนู่นน่ะ นรกชั้นที่เจ็ดนู่นน่ะ สวรรค์ชั้นที่ร้อยอ่ะ
ยมทูตตกใจเนี่ยก็
ได้ยินใช่ <laughs> กรอบจริง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
<laughs> อือ
นี่ไอต้องกินแบบนี้
เนี่ย อืม อัน
อืม
เป็นไง
แซ่บ
สุดยอด ร้อนๆอยู่เลยครับทุกคน
เพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้แล้ว
นี่ถ้ามีกับข้าวมีข้าวเหนียวนี่น่าจะเหมาะนะ เนาะ
อร่อยเลย
อืม
อิ่มอ่ะ คือกินจนอิ่มอ่ะไอ
อืม นุ่ม สูตรนี้เข้าท่า ทำได้
เชฟเกรม
เป็นไงล่ะ ทำให้กินทุกคลิปทุกคลิปอ่ะเป็นไงรสชาติ
อร่อย
สุดยอด เหมือนไก่หล่น จะได้น้องมิกอดนะครับผมไม่ได้กินหมูกรอบ ฝีมือพี่สักครั้งเลย
ถ้าใครได้เป็นแฟนนี่คือแบบบอกอดอ่ะ
ผม ไม่อด เพราะว่าจะให้แฟนทำ <laughs> ก็ตอน
ต้องใช้กันไก่ไอ้
ก็ตอนนี้ยังไม่มีเนาะเราก็ทำเองอะ ถ้ามีเราจะทำทำไมเราก็ใช้ดิ
<laughs>
<laughs>
ตรงเกิน
เอ้า
พูดแบบตรงๆเลยอ่ะ
อืม เราก็ไม่อ้อมอยู่แล้วตรงตรง
อืม
ถามตรงตรง
ขี้เกียจอ้อม
ใช่ อ้อมจะไกล นี่ เนื้อครับ ถ้ามีข้าวเหนียวนี่เด็ดมาก
อันนี้ใส่อย่างของเนี่ย สูตรอะ
ไม่อยากบอกเลยอะ
ใส่แล้วบ้าง บอกคนดูบ้าง
<laughs>
เผื่อคนดูอยากทำไง
เดี๋ยวจะได้เรียงนะครับ
มี
แป๊บนึงยังไม่หมดปาก
<laughs>
ก่อนอื่นเราก็ซื้อหมูสามชั้นมานะครับ ซื้อหมูสามชั้นมาเราก็ล้างหมูให้สะอาด แล้วก็เอาไปอันนี้สูตรผมนะที่ผมทำตรงเนี้ย เอาไปต้มเอาหมูไปต้มแล้วก็ไอ้น้ำต้มเราก็ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู นะครับต้มประมาณสิบห้านาทีนะครับผมแล้วเราก็เอาขึ้นมาตอนร้อนๆเลยแล้วเราก็แทงครับผมเอาส้อมอืม
ทิม ทิมหมู
ใช่เอาส้อมหรือเอามีดก็ได้นี่ผมใช้ทั้งมีดมีดแหลมแล้วก็ส้อมเลยนะครับแทงจนแบบ เป็นชั่วโมงอ่ะเอาง่ายๆใช่
ดูรูอ่ะเอาง่ายครับดูรู
เนี่ย
<laughs> พูนหมดเลย
แทง แทงเยอะมันก็จะพองเยอะนะครับ อ่า เมื่อเราแทงไปแล้วก็ราดน้ำส้มไปไปไปด้วย
อืมเพิ่มความกรอบ
อืม ใช่ราดน้ำส้มไป แล้วก็แทงเสร็จปุ๊บเราก็ทาเกลือนะครับผมทาเกลือทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วเราไปตากแดดอันนี้ผมตากแดดทั้งครึ่งวันนะทุกคนแล้วก็มาทอด ก็ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่
นี่แหละที่มาของหมูอาบแดด
พอง <laughs> พองเลย อ่ะแล้วก็น่าน่าน่ากินดีนะเราซื้อเราซื้อของเขากินมันอาจจะ บางครั้งมันอาจจะไม่พอง
ไม่ถูกใจ
ใช่ อืม
ต้องทำเองอร่อยสุด
อืมแตงนี่
อืม
อืม
โอ้ไอ้ไหนเอาส้มตำมาเติม
อืม
เข้ากันเข้ากัน
ถ้าไม่ส้มตำเนาะ สุดยอด
เสียดายพี่มิกไม่มา ของดี
ของดีของอร่อย อืม อืม
<laughs> หิวใช่ไหมเนี่ย
อืม
<laughs>
ดูความฟู อืม
เสียงสุดยอดเลยอ่ะ
ทำขายได้เนี่ยทุกคน
ทำขายได้แต่
ทำขายได้แล้วเนี่ย
ชิ้นละเท่าไหร่ดิ
เนี่ย กรอบยัง
อือ
กินกับส้มตำเนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ตำส้มตำครับกะว่าจะกินหมูกรอบอย่างเดียว <laughs> เพราะคลิปก่อนเรากินกับส้มตำแล้ว
เน้นหมู
เน้นวันนี้เน้นหมู อืม อืม
เดี๋ยวอ้ายก็จะกลายเป็นหมู <laughs>
อืม ไปไหม อือหือ
กรอบสถาน
สะเทือนแผ่นดิน
พระอินทร์ตกใจ
<laughs> ใช่ นึกว่า อะไรสนั่นหวั่นไหว
แผ่นดิน
ที่ไหนได้
หมูกรอบ <laughs> โอ้เวอร์ล่าม
มนุษย์กินหมูกรอบ
โอ้ไอ้ายขนาดนั้นนะ
อ้าวพระอินทร์มองพระอินทร์มองมาบอกว่าเอาอะไรสะท้านสะเทือนขนาดนั้นมองมาโอ้โห
สุดยอดอะ
มนุษย์สองตัวนี่กินหมูกรอบกันอยู่ข้างล่าง
<laughs> นี่เองกัดอะไรเสียงดังขนาดนี้
สองมือเลยครับผม ฝั่งนี้หนัง ฝั่งนี้เนื้อ
สุดยอดจริงๆ
อืม เลยแตงหวาน
ปลูกเองใช่ไหมเนี่ย
แตงปลูกเอง
หวานเจี๊ยบ
ยิ่งลูกเล็กกับหวาน
น้ำเยอะ
แตงเราปลูกเองเราก็กินได้แบบเต็มปากเต็มคำครับทุกคนอันนี้แบบกินไปเถอะครับปลูกเองเนี่ย ถ้าเราไปซื้อจากตลาดนะซื้อจากตลาดมันแบบกินไม่เต็มปากเต็มคำกลัวกลัวยา
มันมีความขมความเฟื่อนแหละ
อืม
หวานเจี๊ยบ
มันอ่อน
แอบใส่น้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย
แต่น้ำตาลให้แตงกินวันวัน
อ้วน
เพราะคนมันหวานอยู่แล้วไง
อื
อืม
ม บาดใจ
อืม อืม แตงหวานจริงๆ
หวานมาก แน่ไอ้ ให้กินไปกินมาหมดได้แต่นะเนี่ย
อืม จะให้หมดดิ จะได้
ทำไมอ่ะ
เก็บไว้กินกับข้าวบ้าง
<laughs> น้องอาจจะไม่ได้กินเติมไอ้กินคนเดียว
<laughs> อันนี้กินเล่นอย่าให้หมด เดี๋ยวแบ่งไปครึ่งนึงอ่ะ มันไปกินบ้านอ่ะ นี่ กินเป็นคำ
แต่ว่าถ้าตัดมันกินง่ายกว่า
นี่ ใช่ นี่
คำไม่ใหญ่เกิน
เนื้อ เนื้อ อันเนื้อนี้ ต้องเก็บไว้
อืม
อืม กิน หมู กินหมูกรอบ เราต้องกินหนังหมูกรอบ
ไอ้ กินแตงนี่อยู่ได้ทั้งวันเลยนะน้ำมันเยอะมากเลย
ใช่
อืมกัดทีนึงนี่น้ำพุ่งเลยอะ
อืม
แจ่วอันนี้ไอ้ทำเองเหรอ
ทำเองครับ แต่ เค็มนิดนึง
สูตรเชฟเกม
<laughs> ไม่มีอะไรซื้อครับผม ต้องทำเองทุกอย่าง อืม อืม
เออไอ้เค็มแน่ เค็มแน่ กินเยอะไปเลย ต้องกินปานกลาง
<laughs> วันนี้น้ำจิ้มเค็ม เพราะว่ามะนาวหมด <laughs> อันไหนเค็ม
นั่นไง
อันไหนไม่อร่อย ก็บอกตามตรงครับผม
ใช่ห้ามขี้จุคนดู
แต่ผัก ฝีมือตัวเองนี่อร่อย ภูมิใจ
ชมตัวเองก็เป็นแฮะ
<laughs> อ้าว ก็ไม่มีใครชมอ่ะเนาะอืม
นี่ไงนนชมไอ้อยู่นี่
อ๋อ ก็ อร่อยจริงอ่ะ ดูดิ
อืมหนังกรอบมากเลย
กัดให้ดู
กรามสั่นเลยไอ้
อือหือ
กรึบเลย
กัดไปนี่กามสนั่นหวั่นไหวใช่ไหม
ใช่ ฟันแทบหลุด <laughs>
อือหือ อือหือ ทุกคนดูดิ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูดิ โอ้โหเดี๋ยวมัน
ไอ้
ดูการพองของหนังดิกรอบไม่กรอบ
บีบที่หนึ่งนี่คือมันไหล มันไหล
อมน้ำมันเราทอดมันหมูด้วย
อาจจะเป็นมันหมูไอ้
อ่ะฝั่งไหน
เพราะน้ำมันอาจจะบุมี
ฝั่งนี้ นี่ เป็นไง อันนี้ก็ยังไม่หมดแต่ได้อ้าว เดี๋ยวจะเอาหนังนี่กรอบๆนี่
หนังก็อร่อย
อ่ะ อันนี้หนังกรอบมากเลย
อืม
มาครับผมทุกคนกินด้วยกันครับ เดี๋ยวแยกหนังกับเนื้อครับ แยกหนังกับเนื้อ นี่ ดูหนังหนามาก พองมากความหนา
ประมาณหนึ่งมิลอะ
<laughs> ดูความพอง
หนาเตอะอะ แต่กรอบนะ
อ่าดูความกรอบดิ มันหนาเพราะมันหนาเพราะมันกรอบมันฟูไง
กรอบมาก
นี่ อันนี้เนื้อ อื
เอาตีหัวคนแตกอะไอ้
ม <laughs>
<laughs> เอาหมูฟาดกันคือหัวแตกอะ
ขนาดนั้นเชียว
กรอบซั่ว
กรอบจ้ว พี่พี่เคยฟังรู้เรื่องไหมนะกรอบซัวเนี่ย
กรอบไงกรอบมาก
อ๋อกรอบมาก กี่วันแล้วไม่ได้ลงคลิปเนี่ย ช่องตัวเองอ่ะ
ประมาณสามวันแล้วครับ
อือหือ
ไม่ว่าง
ต้อง ต้องลงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมกะจะลงคืนนี้
เดี๋ยวขออนุญาตให้ไอตัวเล็กนิดนึงนะทุกคน
หิว
เป็นสุนัขมาใหม่ครับ ตัวน้อย
เขาน่าจะหิว
เหี่ยวดิกลิ่นหอมขนาดนี้เย้ายวนใจ
อืม
อืม
เชฟเกมมาเอง
อืม อืม
อืม
อืม แต่ลูกขนาดนี้อร่อยมาก อืม
แตงอ่อน
อืม
มันติดเลยอะ ผักสลัด
กินผัก วิตามิน วิตามินเยอะผัก
วิตามินซี อี มาหมด แต่กินผักมีประโยชน์ ใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม อืม
หายแล้วใช่ไหมฟันเมื่อวานอ่ะไปล้มอีท่าไหน
ยัง ยังเจ็บอยู่ครับ
อืม
ถุงเท้าลื่น
<laughs>
บะบะลื่นหรอก
เป็นไง
มันย่ำใส่ถุงเท้าตัวเองอะ
อืม จะจะเรียกฉลาดหรือจะเรียกโง่ดี <laughs> เหยียบเท้าตัวเองเนี่ยล้มเนี่ย
โง่เหอะ ตั้งตัวบ่ทันไงกำลังจะลุกปุ๊บกำลังจะก้าวเดินเลย ลุกออกมาทั้งยวงเลยไอ้
อย่าง
ฟัน
อ๋อ
<laughs> ใช่
ฟันหัก
หลุดออกมาเลยอ่ะ
เคี้ยวได้ไหมเนี่ย
จะได้
เหรอ
บ่เจ็บแล้วมันซี่ในไงซี่ในสุดอ่ะ
อืมพอดีไม่ต้องถอน
ใช่ ดีละ <laughs> เจ็บแป๊บเดียวหาย
แต่อันนี้กรอบมาก
อือโอ้โห พออินจมแล้วนะ
อืม มันจะเสร็จเนาะดังจะนอนจะหลับจะนอน
<laughs> เออเคี้ยวอะไรดังน่ะ
อืม สักครู่ครับท่าน อีกนิดนึงอีกสองคำ
<laughs>
<laughs> อีกหนึ่งคำครับท่าน อืม ครับ ขอแจ้งอีก
อือหือ แต่กลายเป็นหมูแล้ว
เป็นไงบ้างฝีมือพี่วันนี้หมูกรอบ
เด็ดมากเลย
สุดยอดใช่ไหม
ทั้งสีสันทั้งรสชาติ
ดู สุดยอด
สุดยอด
ทำขายได้
ใช่ ขายได้แน่นอน
ได้แน่นอนเนาะ
ใช่
ดูดิสีสัน ไป
เชฟเกม
โอเคครับผมตอนนี้ก็ อิ่ม กัดเต็มท้องเลย
กัดเต็มท้องเลยเหรอ
เต็มท้องแล้วครับผม อิ่มมากเลยนะครับ อร่อยมาก ที่เหลือนี้เดี๋ยวก็ กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำต่อนะครับผมตอนดึกๆนะครับ ไปเดี๋ยว
ไม่อ้วนให้รู้ไป
เดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
แตง
หนังเอ้ยเนื้อยังกรอบอ่ะ
แตงก็กรอบ
อืม